สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ManagerGame Unbox นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมา Unbox การ์ดโปเกมอนชุดใหม่ล่าสุดนะฮะ นั่นก็คือ ชุดเสริมเพิ่มความแกร่ง ทริปเปิลบีต นะฮะ ก็เป็นการ์ดโปเกมอนชุดล่าสุดที่ออกมานะฮะ ก็จริงๆก็ออกมานานแล้วนะฮะ ซึ่งเร็วๆนี้ก็ใกล้จะออกชุดใหม่อย่าง Snow Hazard กับ Kleavor แล้วนะฮะ แต่ว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสได้กลับมาเปิดนะฮะ ก็ ชุดนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดที่สองต่อจาก เอ่อ Scarlet อี เอ็กซ์ กับ Violet อี เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือมันเป็นการ ขึ้นเจนใหม่ ก็คือการ์ดโปเกมอนเนี่ยก็ขึ้นเจนใหม่ตาม เอ่อตัวเกมอย่าง ตัวเกมภาคก่อนหน้าก็คือ Sword and Shield พอเปลี่ยนใหม่มาเป็น Scarlet กับ Violet เนี่ย ตัวการ์ดเกมก็เอ่อเปลี่ยนเจนตามนะฮะ ซึ่งเอ่อ โปเกมอนระดับ อ่าเป็นตัวพิเศษเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นระดับ อี เอ็กซ์ นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูนะว่าเดี๋ยวในชุดนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค เปิดออกมาแล้วนะฮะสำหรับชุดนี้เนี่ยหนึ่งกล่องจะมีอยู่ทั้งหมด สามสิบซองนะฮะ แล้วก็ในหนึ่งซองจะมีอยู่ด้วยกันห้าใบนะครับ นี่นะฮะ หนึ่งซองจะมีห้าใบนะครับ ซึ่งหน้าซองเนี่ยชุด โปเกมอนที่เป็นทีเด็ดของชุดนี้ก็คือโปเกมอน starter ของภาค Scarlet Violet ทั้งสามตัวนะ ก็คือจะเป็นมัสเคเนีย ลาวโบน มัสเคเนียคือแมวนะ ลาวโบนคือจระเข้ไฟนะฮะ แล้วก็เวนิวัลนะฮะ เป็นเป็นน้ำนะฮะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดการ์ดชุดนี้ก็จะมีด้วยกัน เจ็ดสิบสาม แบบนะฮะ เป็นสำหรับตัว การ์ดธรรมดานะฮะ ระดับ normal จะมี เจ็ดสิบสาม แบบ ส่วน ระดับ rare หรือ art rare หรือว่า เอส อาร์ เนี่ยก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันฮะว่า rate เนี่ยจะแต่คิดว่า rate เนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะ แต่ต้องมาลุ้นกันฮะว่าเราจะได้อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเวลา ไปตัดซองสักครู่นะฮะ โอเค ตัดออกมาเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวซองแรกเปิดเลยนะฮะ ไม่ต้องรอนานนะฮะ แหมหายหายก็ไม่นานไม่ได้เปิดตั้งนานนะฮะ อุ๊ย เปิดมาซองแรกนะครับ ฮะ อาร์จิเกเตอร์นะฮะ ไคเดนนะครับ แล้วก็มูมานะครับ อุ๊ยอุ๊ยแล้วข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังมาถึงก็มีประเด็น มีประเด็น อุ๊ยอุ๊ยโทษ อ่า อุ๊ยอุ๊ยมี นะระดับน่าจะเป็น double R นะฮะ เป็นการ์ด ท่านมืด เอ๊ะ ท่านมืด อ๋อ เป็น โด โอ อี เอ็กซ์ นะครับ อ๋อ แล้วก็ กราเบลนะฮะ support นะฮะ อี เอ็กซ์ แยกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา ดูกันทีหลังนะฮะว่า rate การ์ด rare เป็นยังไงนะฮะสำหรับ เซตนี้นะฮะ มาซองที่สอง อ่ายาโทโมริ นะครับ มาเมบัตตะ เมลาวานะครับ แล้วก็ฮาบุเน็กนะครับ แล้วก็คีฮาดะนะฮะ อ่าชุดนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า เทรนเนอร์คีฮาดะเนี่ย เอส เอ อาร์ เนี่ยจะเป็นการ์ดที่ราคาดีมากๆนะฮะ หายากมากๆนะครับ สำหรับอันนี้ประสิทธิภาพก็คือเลือกการ์ดบนมือฝ่ายเราหนึ่งใบใส่กลับไปด้านล่างของสำรับ หลังจากนั้นจั่วการ์ดจากสำรับการ์ดจนกว่าจะได้การ์ดบนมือฝ่ายเราเป็นห้าใบนะฮะ อ๋อ ก็คือเหมือนกับใช้เติมเติมการ์ดบนมือนะฮะ โอเค Daily Bird นะครับ อ่าคา คานุคานุจังนะฮะ ก็ โทพิอุสนะครับ แล้วก็ข้างหลังอ่าเป็นการ์ด R นะฮะนึกว่าเห็นขอบฟอยล์นึกว่าเป็น Double R อ่าเป็นคำสั่งบอสนะฮะ แล้วก็ เคนทารอสนะครับ อ่าโอเค ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรนะฮะ สองที่สี่ จี เอช นะครับ อืม ไคเดนนะครับ ไทเรสึนะฮะ แล้วก็ อ่า เดคานุจังนะฮะ อันนี้เป็นร่างสองนะฮะ ก็อ่า Jet Energy นะฮะ ยังยัง ยังไม่ ของเด็ดยังไม่มานะฮะ ของเด็ดยังไม่มา โมโนสึนะครับ มามิบัตตะอีกแล้ว อ่า มาคุมาคุโนชิตะ อุ้ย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  ข้างหลัง เอ อาร์ นะฮะ เอ อาร์ เอ อาร์ ใบแรกออกมาแล้วนะครับ เป็น อ่า เมื่อกี้เป็น ธาตุน้ำ เฮ้ย เอช พี สามสิบ เองอะไรเนี่ย อุ้ย คอยคิง โอ้โห คอยคิงแบบ เอ อาร์ นะฮะ เอ อาร์ คือ Art Rare นะฮะ โอ้โห ก็คือเป็นโปเกมอนธรรมดาที่เป็นอาร์ตพิเศษนะครับ อืม เฮ้ย ถึง ถึงตัวการ์ดมันอาจจะแบบ นิดนึงเหอะ ก็เถอะนะว่าแบบ เอช พี สามสิบ คอยคิงอ่ะ ก็คอยคิงอ่ะ เอช พี สามสิบ แต่การ์ดมันสวยมากเลยนะครับ อ่า แล้วสุดท้ายเป็นยาเรยูตันนะฮะ โอ้ อันนี้สวยสวยสวย ซองที่หกนะครับ อ่ะ คอยคิงเหมือนกัน อ่ะ เหมือนกัน เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็คือ แหมมาต่อกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นธรรมดานะฮะ นี่ พันเดียอูป้านะครับ ดิกด้า ปึ๊บ อ่า ไฮยาโตะนะฮะ ไฮยาโตะนี่ เอ่อ จะไม่ได้ยิม ยิมภาค ภาคแรกๆ อาจจะจำไม่ได้ภาคไหนอ่ะ อ่าเดคากูสนะครับ ก็หมด ถอดซองที่เจ็ดนะครับซองที่เจ็ดเป็น อ่าทามาเกะทาเคะนะฮะน้องเห็ดนะครับยังกูส แควกนะครับอ่านี่ starter ตัวแรกออกมาแล้วนะฮะโอ้เปิดมาตั้งนานเพิ่งจะเจอ starter เอ้ยไม่ใช่สิเราเจอ เราเจอ เคไฟไปแล้วนี่หว่าอ๋อนี่กู้คืนพลังงานแบบพิเศษนะฮะก็คือเป็น การ์ดเทรนเนอร์อีกใบหนึ่งที่ต้องมีนะฮะต้องต้องมีติด deck ไว้นะฮะน่าใช้นะฮะก็คือทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเราสองใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด แล้วก็หลังจากนั้นจะสามารถเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุดสี่ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะฮะ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือนะฮะ ก็คือเป็นแบบกู้คืนพลังงานทีเดียวสี่ใบเลยนะฮะก็คือเรียกได้ว่า ก็คือถ้าเกิดพลังงานแบบไม่พอใช้เนี่ยก็คือใบนี้นี่ก็คือ กู้สถานการณ์ได้นะฮะใบสุดท้ายเป็นโมโรบาเรรุนะฮะ อ่าก็คือร่าง ร่างสองเลยนะโอเค อันนี้อุงกามอนนะฮะ ร่างสองต่อจากเมลาวานะครับไทเรซึ จีเฮดแล้วก็อ่าสตูดิโอฝึกซ้อมนะฮะเป็น stadium นะครับ อันนี้ damage ของท่าต่อสู้โปเกมอนร่างหนึ่ง ร่างหนึ่งนะฮะทั้งสองฝ่ายใช้ทำกับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามจะถูกบวกสิบนะฮะ เฉพาะร่างหนึ่งนะร่างร่างพื้นฐานกับร่างสองเนี่ยจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็คาเอ็นจิชินะฮะ วางพื้นที่เมื่อกี้นะฮะก็ ชิชิโกะนะครับ ยังกูสอีกแล้วแล้วก็คานุจังนะครับแล้วก็ปึ๊บเดคากูสนะครับร่างสองยังกูส กาคิฮาดะนะฮะ ทามาเกะทาเคะนะฮะก็ปึ๊บ โมโนสึ ปึ๊บอ่าเดลิเบิร์ดนะฮะและข้างหลังอ่าเป็นฟอยล์ธรรมรู้สึกจะฟอยล์ธรรมดานะฮะก็อโดริโดรินะครับแล้วก็ ฮาบุเน็กนะฮะ ยังยังโอ้นี่เปิดมาสิบซองแล้วนะนี่เพิ่งจะได้ art rare ใบเดียวได้ เอ อาร์ ใบเดียวแล้วก็ได้ double R ใบเดียวเองนะฮะไคเดน โทพิอุส นาคานุจังนะฮะเมื่อกี้เราได้ร่างหนึ่งกับร่าง ร่างพื้นฐานกับร่างสองไปอันนี้เป็นร่างหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วก็ฮายาโตะนะครับแล้วก็ ดักทิโอนะฮะ โปเกมอนคลาสสิก จากภาคแรกก็ยังอุตส่าห์กลับมาในซองนี้นะฮะในชุดนี้ ซองสิบสองนะครับ เป็นบุยเซล โปเกเตอร์นะครับ บาเนบูแล้วก็ฟึบอ่าโบทาวนะฮะเป็น stadium นะครับ ไหนดูซิผู้เล่นทั้งสองฝ่ายในแต่ละ turn ของตัวเองทำได้หนึ่งครั้งนะฮะเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบ จากสำรับการ์ดฝ่ายตัวเองนะยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎนะฮะวางบน bench ก็ได้ แล้วสับสำรับการ์ดนะก็คือใช้เติม เติมโปเกมอนนะฮะบน bench นะครับ คาเอ็นจิชิอ่า อันนี้ยังกูสอีกแล้ว แควกนะครับ อ่าเนเรโตนะฮะโอ้น้องแมวพืชมาสักทีนะฮะปึ๊บแล้วก็ อ่า ไทไคเดนนะครับปึ๊บ พันเดียแคนทอลอสนะครับ สองที่สิบสี่แล้วนะฮะ กับชิชิโกะเปิดมากับชิชิโกะคานุจังอีกแล้ว อ่าเวลคาโมนะฮะเรามาสักทีนะฮะร่างสองโอ้ยแล้วข้างหลังมีประเด็นมีประเด็น มีประเด็นเป็น อ้าวอาเฉยๆปะโถเอ้ย ยามิรามินะครับ แล้วก็อ่า Luminous Energy นะฮะ อ่าการนี้ตราบใดที่ติดอยู่กับโปเกมอนจะทำงานเทียบเท่าพลังงานทุกประเภทหนึ่งลูกนะฮะ ถ้าการนี้ติดอยู่กับ การ์ดพลังงานพิเศษอื่นๆนอกเหนือจากการ์ดนี้จะทำงานเทียบกับกับไร้สีนะก็คือถ้าติดใบนี้เป็นพลังงานพิเศษเดี่ยวๆเนี่ยก็คือจะเป็น ธาตุอะไรก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมีพลังงานพิเศษใบอื่นอยู่ด้วยอันนี้จะเป็นไร้สีแทนนะฮะ ก็ดีเหมือนกัน โอเคนะ ก็เรียกได้ว่า การแรกนี่เพิ่งจะสองใบเองมันอะไรกันเนี่ย อุนกามอสนะครับแล้วก็เนียวฮะ ก็อีวังโคนะครับและข้างหลังมีประเด็นอีกแล้วนะฮะน่าจะต้องใช่ Double R Double R เป็นสีฟ้า ธาตุน้ำแน่นอนอย่างนี้ น่าจะเป็น ธาตุน้ำเป็นฟึบอ่าเวนิวัลนะฮะ อี เอ็กซ์ นะครับอ่าเป็น ร่างสองของเอ่อตัวแควกนะครับ ในที่สุดก็ได้ มาสักทีนะฮะสำสำหรับตัวตัวหน้ากล่องนะฮะ ก็มีท่าสองท่าก็คือ Excite Samba นะครับ สลับโปเกมอนนี้กับโปเกมอนบน bench นะครับหลังจากนั้นฝ่ายตรงข้ามสลับโปเกมอน บน bench เอ้ยสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามตัวเองกับบน bench ก็คือใช้แล้วเราจะต้องสลับ โปเกมอนเอ่อกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแล้วก็ Screw Shoot นะครับ เลือกพลังงานเดี๋ยวนะฮะมัน ฟอยล์มันบังนะฮะเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้สองลูกนะแล้วก็นำกลับขึ้นมือนะฮะอ๋อก็คือเวลา มันตีได้สองร้อยสามสิบนะก็เลยต้องต้องมีข้อแม้นิดนึงคือตีแล้วต้องดึงพลังงานกลับขึ้นมือนะฮะ ก็อ่าบูพิกนะครับเป็นใบสุดท้ายนะฮะ ก็ โอเคใบนี้เป็น Double R ใบที่สองนะฮะโอ้มาสักที โมโนสึ คานุจังอีกแล้วแล้วก็อีวังโคและข้างหลังอ่าแรเฉยๆนะฮะเป็นเดคานุจังนะครับ ปึ๊บแล้วก็สตูดิโอฝึกซ้อมนะครับ สิบสอง สิบเจ็ดนะฮะเมลาว่านะครับ ทามาเกะทาเคะ คานุจังนะฮะ ปึ๊บอ่ายาเรยูตันแล้วก็ Luminous Energy นะครับโอเค อย่างอย่างโอ้นี่ การแรนี่มันมาอยู่ซองหลังๆหมดเลยเหรอเนี่ย หรือผมเริ่มผิดด้าน เริ่มผิดด้านแน่ๆเลย อันนี้ G Head นะครับ อ่า เวลคาโม บาเนบู แล้วก็ อุ้ย เอ อาร์ เอ อาร์ เอ อาร์ เป็นอะไร เอ อาร์ นะฮะ ข้างหลังเป็น เอ อาร์ เอ้ย เป็น เป็นพลังจิตด้วย อุ้ย มูมาจินะฮะ มูมาจิเป็น เอ อาร์ นะครับ อ๋อ เป็น art rare แบบพิเศษนะครับ ก็คือมูมาจิ ซึ่ง อืม สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่สวยพอๆกับ ผมว่าสวยพอ พอๆกับ เอ่อ คอยคิงเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็นไท ไทไคเดนนะฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ ใบ เอ อาร์ ใบนี้ก็สวยสวย โอ้ แต่ว่าแทนที่จะได้ เอ อาร์ ของพวก เอ่อ starter ที่เห็นของ starter สามตัวนี้ไม่ได้ นี่แสดงว่าผมนี่ไม่มีเลยเนี่ย ไม่รู้เหลือคือเหลือตอนนี้น่าจะเหลือ เอ อาร์ อีกใบเดียวนะฮะ ก็คือไม่รู้จะ จะได้ของ starter สักตัวไหมนะฮะ มีไคเดน ดิกด้า เดลี่เบิร์ดนะครับ และ อ่าครับ อ่า Jet Energy นะฮะ ชุดนี้มี Energy ใหม่ๆเยอะแฮะ โมโรบาเรรุนะฮะ อ่า มาเนบัตตะนะครับ อีวังโค ยาโทโมริ แล้วก็ ดักทิโอ นะครับ แล้วก็ อ่า กู้คืนพลังงานแบบพิเศษนะฮะ เปิดมาใบแรกเป็น แควกซ์ นะครับ แล้วก็ ชิชิโกะ ไทเรซึ อู้อู้อู้ ใบนี้มีประเด็น ใบนี้ประเด็นเป็น double R นะครับ double R ใบที่สามนะครับ เป็นต่อสู้ เอ๊ะ โอ้ ลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะครับ อือหือ ลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะครับ มีท่าหินผาถล่ม แล้วก็ Scary Fang นะฮะ ใน turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้าม เมื่อโปเกมอนนี้ได้รับ damage ต่อสู้ ได้รับ damage ของท่าต่อสู้นะฮะ วางตัวรับ damage สิบตัวบนโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้ อ๋อ ถ้า ถ้าโดนตีฝ่ายตรงข้ามก็เจอเจ็บ เจ็บไปร้อยหนึ่งนะฮะ อือหือ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นพาเรียแคนทารอสที่เป็นน้ำนะฮะ โอ้นี่ นี่ก็ โอ้โห นี่ นี่คือ อี เอ็กซ์ ใบที่ เอ่อ ดับเบิล อาร์ ใบที่สามนะฮะ นี่ก็คือแปลว่าผมไม่ได้ นี่ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ เอ่อ อี เอ็กซ์ ของพวกตัว เอ้ย ก็ได้ ได้ของเวนิวอลมาเนี่ย แต่ไม่ ยังไม่ ยังไม่เห็นของลาบอลหรือมัสคาเนียเลยนะเนี่ย บุยเซล อ่า อูปา นะครับ ปึ๊บ เมลาว่า และข้างหลังน่าจะ อาร์ ธรรมดานะฮะ เป็นฮาริเทยามะนะครับ แล้วก็มูมาจิ อ่า นี่มูมาจิธรรมดานะครับ เมื่อกี้เป็นมูมาจิพิเศษนะ เออ เป็น เอ อาร์ นะฮะ โอเค นี้บาเนบู อ่าเนียวฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเหมือนแวบๆว่าน่าจะมีประเด็นยาโทโมริ ข้างหลังมีประเด็นหรือเปล่าอ้าวเป็น R ธรรมดานะนะปะโถเอ้ย X Lake นะครับอ๋อ โอ้นี่เหมือนเพิ่งเห็นใบแรกเลยนะเนี่ย เหมือนที่ผ่านมาไม่เจอเลยนะ X Lake แล้วก็พอดีแคนทารอสนะครับ ซองที่ยี่สิบสี่นะฮะ อ่าไคเดน อู้ข้างหลังข้างหลังมีประเด็นเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวโทบิอุส คอยคิง และ อ่าเป็น double R นะครับ double R ก็น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ สักตัวซึ่งก็คือ เอ๊ะพลังจิตเหรอ พลังจิต อี เอ็กซ์ เป็น ฮะเดเดเนะ โอ้เดเดเนะนะฮะ อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็น เทรัสทัลด้วยนะครับก็คือเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นท่าพิเศษ เป็นเอ่อกิมมิคพิเศษระบบพิเศษของภาค Scarlet Violet นะฮะก็คือในการเปลี่ยนร่างเป็นคริสตัลนะครับ เรียกว่าเทเรสทัลนะฮะ นี่คือโปเกมอนนี้จากที่อยู่บน bench จะไม่ได้รับ damage จากท่าต่อสู้นะครับอ่าก็คือเป็นเดเน อี เอ็กซ์ นะครับอืมก็มีท่า หางสลับนะฮะ เลือกโปเกมอนบน bench ฝ่ายเราหนึ่งตัวย้ายตัวนับ damage ที่วางอยู่บนโปเกมอนที่เลือกทั้งหมดไปวางที่โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะฮะโอ้โห ย้ายตัวนับ damage เลยเหรอแล้วก็ เอ่อ Wonder Shot นะฮะเลือกพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้หนึ่งลูกที่นี่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะออกก็คือ ตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะก็ทิ้งพลังงานใบหนึ่งนะฮะ อ่าและ โมโรบาเรรุนะครับอ่าก็คือ นี่ก็คือเป็น double R ใบที่สี่นะฮะ โอ้ ได้มาเป็นเทเลสทัลด้วยนะฮะก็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 โอเคก็โอเคจริงๆ อยากได้แบบมัสคาเนียอะไรเงี้ยมากกว่า ได้อันนี้ก็ก็ก็ได้ก็ยอมก็ได้ อันนี้โฮเคเตอร์นะฮะแล้วก็ บาเนบู เนเรโตนะฮะแล้วก็ ฟึ่งอ่าเจ็ตเอเนจีแล้วก็ ไทไคเดนนะฮะ แบบนี้นี่คือผมก็คือไม่ได้ ไม่ได้ร่างร่างสามไอ้ร่างสองของ ก็คือไม่ได้ลาวโบนกับไมคาเนียแน่ๆแล้วมั้งเนี่ยโหแบบนี้เซ็งเลยต้องไปนั่งหาใหม่ ได้มาแค่ของเวนิวัลนะฮะ แควกซ์ อ่ามาคุโนชิตะ อาจิเกเตอร์นะครับและข้างหลังเป็น หุย เอส อาร์ เอส อาร์ นะฮะโอ้เป็นโปเกมอนนะฮะถ้าสีนี้โปเกมอนแน่ๆเป็นธาตุต่อสู้ สองร้อยหกสิบ เอส อาร์ ต่อสู้ สองร้อยสิบ โอ้โห ลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะครับ อือหือ เอส อาร์ มาทั้งทีนะฮะ เป็นลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะฮะ โอ้โห แทนที่จะได้แบบ เป็นแบบ เออ มัสคาเนียหรือลาโบนก็ได้จะได้แบบมาแทนแทนกันหน่อย แทนที่กันหน่อย โอ้โห แล้วก็กราเบลนะฮะ โอ้ เอส อาร์ ออกแล้วนะครับ เป็นลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ นะฮะ อืม โอเค เหลืออีก สี่ซองนะครับ โอ้โห อยากได้มัสคาเนีย ไม่ได้หรอ เนียวฮะนะครับ นาคามุ เอ่อ นาคานุจังนะฮะ คุณกามอสนะครับ และ ยาเรยูตันนะครับ และโอโฟเซลนะฮะ เนียวฮะ มาอีกรอบนะฮะ บุยเซล มูมานะครับ แล้วก็ มูมาจิ เอามาต่อมาติดกันเลยเหรอ แล้วก็ซูเปอร์บอลนะครับ อ่า โฮเกเตอร์นะครับ แล้วก็ เนเรโต คอยคิง ปึ๊บ อ่า เอ็นนิว และ โฮม อ่า โบทาวนะฮะ โอ้ สองสุดท้ายนะครับ สองสุดท้าย ก็คือพาเดียอูป้านะครับ โทปิอุส ยังกูสนะครับ และ เอ อาร์ ใบสุดท้ายมาสักทีนะฮะ และ เอ อาร์ ใบนี้ก็คือธาตุพืชด้วย นั่นก็คือ โทรปิอุส นะครับ แหม และ บูพิก นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูสรุป rate กันนะฮะ โอเค ผมเอาการ์ดไปใส่ซองเรียบร้อยนะ ก็สำหรับ rate ของ เอ่อ บล็อกนี้นะฮะ ก็คือจะมี เอ อาร์ นะฮะ หรือ Art Rare ด้วยกัน สาม ใบนะครับ แล้วก็มี เอ่อ Double R นะฮะ ก็คือเป็น Pokemon อี เอ็กซ์ อยู่ด้วยกัน สี่ ใบ แล้วก็มี เอส อาร์ หนึ่ง ใบนะ ซึ่ง เอ อาร์ เนี่ย ผมว่าก็ เอ่อ จริงๆแล้วก็คือเป็น สอง ใบ ได้ สอง ใบที่ผมว่าก็โอเคนะ สวยดีนะ สวยมากๆเลยนะ ระหว่างคอยคิงกับมูมาจิเนี่ย แล้วก็ส่วนโทปิโอสนี่ผมว่าเฉยๆนะ คือถ้าสมมติว่าวัด วัดความ วัดความสวยนะฮะ ไม่ได้วัด วัดเรื่อง เรื่อง เอ่อ เอาไปใช้เล่นหรืออะไรนะ วัดเอาความสวยอย่างเดียว ผมว่าโทปิโอสมันดูเฉยๆนะฮะ แล้วก็ อ่า การ์ดระดับ Double Rare นะฮะ อี เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือได้ไม่ได้ คือได้ตัวหน้ากล่องแค่ตัวเดียวนะฮะ เวนิวัลนะฮะ อี เอ็กซ์ นะครับ ส่วนที่เหลืออีก สาม ตัวเนี่ย ก็คือ ลูกาลูกัน อี เอ็กซ์ โด โดโอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ไอ้ อี เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ เดเดเนะ อี เอ็กซ์ นะฮะ ซึ่งคือ อื้อหือ ไม่ได้แบบ มัสเคเนีย หรือลาวโบนเลยนะ ก็คือ โอ้โห อยากได้มัสเคเนียนะ แต่ว่าไม่ออกเลยนะ มาออก เอ่อตัวอื่นหมดนะฮะแล้วที่สำคัญที่สุดคือ เอส อาร์ นะฮะ ได้มาออกลูกันลูกัน อี เอ็กซ์ ซ้ำซ้ำกับ ซ้ำกับตัวกับ Double R อีกโอ้โหแทนที่จะแบบเออ อี เอ็กซ์ ทั้งที่เอ เอส อาร์ ทั้งทีนะฮะก็ไปมัสคาเนียเลยก็ได้นะฮะดันมาออกใบนี้นะฮะ แหม ก็เรียกว่าเกลือเกลือกันไปนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะก็ โอเคก็ สำหรับ การ Unbox ก็ขอจบลงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะจะเป็นชุด ก็น่าจะเป็นเอ่อ Snow Hazard Clayburst กับ Clayburst นะครับแล้วก็ส่วนเอ่อชุด Scarlet อี เอ็กซ์ Violet อี เอ็กซ์ เดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่งว่าจะ หามาเปิดได้ไหมนะก็ ถ้ามีถ้าหามาได้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันนะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ